สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้อาจารย์โด่งพาเลาะมาพบ เอฟ ซี คือเก่าครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ที่ให้กันได้มาตลอดนะครับ ในช่องอาจารย์โด่งพาเลาะของเฮาครับ ถึงแม้ว่าสิเป็นช่องน้อยๆนะครับ สิมีคนกดไลค์กดติดตามหน่อยๆนะครับกับบ่เป็นหยังครับอาจารย์โด่งก็ทำหน้าที่ตรงนี้ลงไปเรื่อยๆครับ มาถึงช่วงนี้ก็สิได้เปลี่ยน เปลี่ยนแปลง การ รายการที่ทำนะครับ ก็จะเป็นเหตุแหน่เหตุงานแหน่นั่นนี่นะครับหลายอย่าง <laughs> จับต้นชนปลายบ่ทันถือครับ มีเมื่อนี้มาก็มีเรื่อง อ่าเป็นประเด็นที่จะเข้ามาเว้า สู่เพื่อนๆฟังนะครับ เกี่ยวกับที่เป็นกระแสไวรัลอยู่ในขณะนี้นะครับ เรื่องของอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมนะครับ อาจารย์เบียร์ตื่นธรรมที่ได้ไปออก ในรายการโหนกระแสนะครับแล้วก็ที่ต่างๆครับ ทุกแพลตฟอร์มตอนนี้อาจารย์เบียร์ ตีแตกเลยครับตีตลาดแตกเลยใครมันสินค้าคือขายได้ทุก ทุกหัวละแหงทุกมุมเมืองครับ ปรากฏการณ์เนี่ยบ่เคยเกิดขึ้นนะครับสำหรับโยมผู้หนึ่งที่จะมาเผยแผ่ธรรมะที่เป็นกระแสได้ขนาดนี้นะครับ ถามว่าเคยมีบ่นะครับลักษณะอังสีนะครับในสังคมไทยยังบ่ทันมีนะครับยังบ่ทันมีแม้แต่อาจารย์สุจินต์นะครับซึ่งเป็นโยมผู้หญิงนี่ศึกษาธรรมะมาแล้วก็แตกฉาน ให้ว่าแตกฉานแล้วก็ชัดเจนมากๆผู้หนึ่งนะครับในประเทศไทยในขณะนี้คืออาจารย์สุจินต์นะครับ ก็ยังบ่สามารถที่ให้สังคมได้ตื่นรู้ได้ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าก็มี โยมผู้หนึ่งครับอยู่ ศรีลังกา อุบาสก ธรรมปาละนะครับเป็นผ้าขาวครับคือกันกับอาจารย์เบียร์สิละนุ่งขาวห่มขาวสิละ ซึ่งเป็นผู้ไปท่วงขึ้นพุทธคยา ต้นโพธิ์เจดีย์พุทธคยาต้นโพธิ์ของพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ ตะกี้ รัฐศาสนาอื่นเขาว่าเขาเขาเขาว่าเป็นของของเขานะครับ อุบาสกธรรมปาละเนี่ยครับเขาไป ยื่นเรื่องให้ศาลเป็นผู้ตัดสินนะครับว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ผู้เจ้ามาตรัสรู้มันสมควรเป็นของชาวพุทธนะครับ ก็ศาลก็ตัดสินว่าเป็นของชาวพุทธนะครับจนในหมู่เฮาที่ไปเดินทางไปจากเมืองไทยได้ไปกราบไปไหว้ซุมื้อได้แบบสบายใจนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่พระเจ้าตรัสรู้นะครับ แล้วก็เก่งมากครับอุบาสกธรรมปาละผู้นี้เป็น เป็นกำลังหลักในการเผยแผ่ศาสนาในศรีลังกานะครับ ฉะนั้นจะไปแปลกใจเลยครับว่าโยม สิแสสิสอนธรรมะบ่ได้นะครับ ถามว่าในครั้งพุทธกาลมีบ่มีครับเยอะแยะไปเลยครับ พุทธเจ้าถึงได้ได้ยกย่องว่าอุบาสกผู้นั้นแสดงธรรมได้ดีอุบาสิกาผู้นี้แสดงธรรมได้ดีนะครับมีนะครับ มีครับในครั้งพุทธกาลเยอะแยะเลยที่โยมแสดงธรรมกันฟังนะครับ ผมยกตัวอย่างครับ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับขออภัยถ้าจำชื่อผิดนะครับนางกุชุตลา นะครับ เราแสดงธรรมให้ พระมเหสีของ พระเจ้าอุเทนฟังนะครับถ้าถ้าจำชื่อผิดขออภัยนะครับเด้อเพราะว่าผมก็ อ่านพระสูตรนี้มาโดนหลายปีแล้วนะครับ เป็นเหตุให้พระมเหสีผู้นั้นได้ได้ ดวงตาเห็นธรรมนะครับนางกุชุตลาเนี่ยเป็นพระโสดาบันนะครับ ถ้าผมจำชื่อผิดต้องขออภัยแต่ว่าเหตุการณ์เป็นสิ่งละคือคนใส่แสดงธรรมให้พระมเหสีนี่ฟัง จนพระมเหสีนี่บรรลุธรรมนะครับ นะครับอันนี้ผู้หญิงกับผู้หญิงแสดงธรรมให้กันฟังครับ บานี้สังคมไทยมันขาด ขาดโยมที่มีความรู้จังซี่ นะครับที่จะไปเผยแพร่จังซี่หน่อยนะครับแต่ก็มีอยู่เด้บ่มันบ่มีเด้ อ่าย้อนขึ้นไปวัง สามสิบปีที่แล้วเนี่ยก็มี อาจารย์อีหยังละผู้หนึ่งโอ้ยผมลืมชื่อเพิ่นซะเป็นโยมคือกันนี่แหละครับ ก็เก่งครับนั่นก็ นั่นก็เก่งครับผู้นั้น โอ้แล้วชื่อหยังน้อ เป็นเป็นโยมคือกันนะครับผู้ชายครับ แสดงธรรมแบบดุเดือดเผ็ดร้อนแบบอาจารย์เบียร์นี่แหละครับ <laughs> แบบลักษณะเดียวกันนี่เลย สามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ เออกระกระเทือนวงการ ศาสนาคือกันครับแต่ว่ากระเทือนในด้านที่ดีได้หมายความว่าปลุกให้คนตื่นรู้นะครับ ปลุกให้คนปลุกให้คนตื่นรู้ปลุกให้คนหันมาสนใจศึกษาพุทธศาสนา จังอาจารย์เบียร์เนี่ยก็ เอาธรรมะที่เป็น พุทธวจนะ คือเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าน่ะมาสอนนะครับ แต่ว่าในพระไตรปิฎกมันก็สิมี ส่วนที่เป็นพุทธวจนะ ส่วนที่เป็นฎีกาอนุฎีกาฎีกาอนุฎีกานะครับ เป็นสามลำดับอยู่ คือเอาพุทธวจนะตัวนั้นมาวิวิวิเคราะห์แล้วก็ วิเคราะห์ซ้ำอีกเทื่อนึงนะครับ อ่าเป็นฎีกาอนุฎีกาเป็นสามลำดับครับ แต่ว่าในส่วนของ อาจารย์เบียร์หรืออาจารย์พุทธวจนะเนี่ยเพิ่นจะบ่เอาฎีกาอนุฎีกาเพิ่นจะตัดออกนะครับเพิ่นจะเอาเฉพาะคำพูดของพระพุทธเจ้าล้วนๆนะครับ บาดนี้ก็เป็นเหตุให้สังคมนี่ตื่น ตื่นรู้ว่าเออลักษณะธรรมะแบบนี้เฮาบ่เคยฟังนะครับ ส่วนใหญ่สังคมไทยนี่มันจะมอมเมากันอยู่ในเรื่องของพวก ไสยศาสตร์นะครับ ไสยศาสตร์ หมอดูเครื่องปลุกเสกเลขยันต์ต่างๆนะครับ ไปหาหมอดูหาหมอเดานะครับให้เขา ลดน้ำลดน้ำมาคากน้ำมนต์ใส่ให้นะครับ ไปรดน้ำมนต์วัดนั้นวัดนี้สิหายซวยจังซี่นะ ไปต่อ ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหม่องหันหม่องนี้ไปหาร่างทรงหม่องหันหม่องนี้นะครับอันนี้ ตามที่ผมได้ศึกษาเรียนรู้มาเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระครับเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องที่เขาจุดไฟล่อแมงเม่าเข้าไปนะครับอืมเพราะว่าไงเขาก็ต้องการเงินจากเฮานั่นแหละ สำนักตำหนักนั่นตำหนักนี่นะครับ ผู้ร่างทรงอันนั้นร่างทรงอันนี้ จังผมเห็นนั่นแหละว่าร่างทรงท้าวสักกะจังซี่นะครับไปออกรายการโหนกระแสกับอาจารย์เบียร์นะครับ ร่างทรงท้าวสักกะนะครับสักท้าวสักกะพี่น้องฮู้ว่าคือผู้ใดก็คือพระอินทร์ครับ พระอินทร์นี่มีหลายชื่อครับท้าวสหัสนัยแปลว่าท้าวพันตาก็แม่น เอ่อท้าวสักกะก็แม่นพระอินทร์ก็แม่น เอ่อชื่อเดียวคนเดียวกันนะครับแต่มีหลายชื่อเรียกตามสถานะ เรียกตามความสามารถของเรา พระอินทร์เนี่ยพี่น้องฮู้ว่าเป็นหยังเป็นพระโสดาบันนะครับ พระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคลแล้วไม่มีทางที่จะไปประทับร่างทรงได้นะครับ อันนั้นเป็นวิธีหากินของเขาครับพี่น้องอย่าไป อย่าไปหลงตามพวกจังสี่นะครับขันว่างมง่ายก็งมง่ายซะ เขา เอาดักไส้ไว้หนาน้ำไหลไปนะครับ เพื่อที่จะเอาป่าเพื่อที่จะเอาป่า บานี่ เฮานะครับอย่าไปเป็นเหยื่อเขานะครับ ปลุกเสกเลขยันสิมันไม่จำเป็นนะครับในครั้งพุทธกาลถามว่าพระเจ้า มีการปลุกเสกอยู่บ่ปลุกเสกเอาอันนั้นอันนี้มา อ่าอันนี้เนื้อรุ่นนี่ เสน่ห์มหานิยมอันนี้แคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้ เอ่อยิ่งว่าเขาฟันว่าออกบ่มีหรอกครับ ในครั้งพุทธกาลบ่มีผู้เจ้าก็บ่ได้บ่ได้สนับสนุนให้เฮ็ดนะครับ อ่า เอาแขนไว้ใจเฮาเนี่ยครับบ่หนักผมนี่บ่ได้แขนนะครับในพ่อในข้อนี่บ่มีพระเจ้าองค์ครับ บ่มีพระเจ้าองค์แต่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้นับถือพระนะครับผมนับถืออยู่นี่ครับ นับถืออยู่ใจนี่ เอาแขนไว้ที่ใจนี่บ่หนักครับ เอาแขนไว้คอเดี๋ยวก็ลืมไปเข้าห้องน้ำถอดออกคนว่า ถอดออกระบาดลืมบาดครับ จริงๆแล้ว คำว่าพระเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นจาก จิตของเราเนี่ยที่ระลึกถึงพระคุณของท่านนะครับ บางคนแขนพระนี่ยกเราขามพระอยู่นะครับแขนพระไว้ข้อเนี่ยเป็นพวงเลยครับ จักวัดได้แต่วัดได้นะครับ แต่ท่านเจ้าของก็ไปยกเหล่าอยู่ครับยกแก้วเหล่าขามพระอยู่อันนี้มันก็บ่ควรนะครับ แต่ว่าถ้าแขวนถ้าเข้าใจความหมายในการแขวนพระ ก็ไม่เป็นไรนะครับบ่เป็นอย่างอืม บ่เป็นอย่างจังไดสิครับแขวนเพื่อระลึกถึงพระคุณของท่าน คุณของพระสงฆ์มีอย่างไรครับอืมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติออกจากทุกข์ อืม อันนี้คือลักษณะของพระสงฆ์นะครับ นะแล้วเขาแขวนเนี่ย เป็นเหรียญนั่นเหรียญหลวงพ่อนั่นเหรียญหลวงพ่อเนี่ยแขวนเพื่อระลึกถึงพระคุณของท่านว่าพระสงฆ์นั้นท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควร เรานี่นะครับคือพระคุณของพระสงฆ์ ถ้าเรารู้จักพระคุณของท่านแบบนี้แล้วเนี่ยไม่แขวนก็ได้ระลึกเอานะครับระลึกเอา ว่าคุณพันมีอย่างแน่นะครับ แล้วคุณของพระพุทธเจ้ามีอย่างแน่ครับ อิติปิโสภควา อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธภควา พระพุทธเจ้านะครับเป็นผู้ตรัสรู้ชอบเองเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นะครับเป็นผู้ปฏิบัติออกจากทุกข์นะครับ นี่การเขาระลึกถึงพระคุณของเพิ่นนะครับ กับการแขวนแขวนโดยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แขวนไปงั้นแหละ อ่า เขาก็ว่าแขวนกับแขวนว่าสิป้องกันนั่นป้องกันนี่ได้ พระเพิ่นบ่รักษาคนชั่วนะครับพระเพิ่นรักษาแต่คนดี อืม เฮาสิเฮ็ด เฮาสิแขวนเต็มข้อนี่ก็สร้างครับถ้าเฮาบ่เฮ็ดดีมันก็บ่สามารถที่จะ ปกปกป้องคุ้มครองเฮาได้นะครับ ในการระลึกถึงพระคุณของท่านนี่ จึงเป็นศรัทธาที่มั่นคงกว่า นะครับ <coughs> ผู้ที่แขวนนะครับ <coughs> เอาจริงๆแล้วถ้าเข้าใจความหมายในการแขวนเนี่ยก็บ่ผิดดอก ถ้าแขวนโดยที่ว่าเข้าใจว่าแขวนเพื่อระลึกถึงพระคุณของท่าน ว่าอันนี้คือเรามีพระอยู่กับตัวแล้วนะเราจะไม่ พูดชั่วทำชั่วคิดชั่วเพราะว่าเรามีพระแขวนอยู่ที่คอเรา เราแต่คิดดีทำดีพูดดีนี่เราจะคิดดีพูดดีทำดีเหมือนกับพระ เราจะไม่คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว เพราะว่าเรามีพระอยู่กับตัวนะครับ ถ้าแขวนลักษณะจังซี่ไม่ผิดครับ บ่งมงาย แต่ว่าถ้าจะแขวนเพื่อนี่ล่ะผงนี่ล่ะ ปลุกเสกมาอย่างดีแล้วกันผีกันสางได้กัน อ่าบ่ให้เขายิงยิงบ่เข้าฟันบ่ออกจังซี่นะครับ อ่าหรือว่าเป็นเสน่ห์มหาในย่องแขวนไว้แล้วคนสิมาฮักมาหลงมาหลง อันนี้เป็นลักษณะศีลพัตตปามาสรูปคำศีลพจน์ บอกไงเป็นความงมงายประการหนึ่งครับ อ่า เป็นความงมงายประการหนึ่ง อืมแต่ว่าถามว่า พระที่สามารถแขวนแล้วยิงบ่เข้าฟันบ่ออกมีบ่มีครับ <coughs> มี แต่ว่าท่านจะรักษาเฉพาะคนดีนะครับ อืมผู้เพิ่นอธิษฐานจิตผู้เพิ่นมีฌานมีหยังเพิ่นเพ่งไปในวัตถุ เพ่งไปในวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งให้มีอานุภาพแบบนั้นแบบนี้นะครับมีครับ แต่ท่านจะ กำจัดจำกัดเฉพาะคนที่เป็นคนดีนะครับ บานนี้นะก็นี่ผมบ่แขวนเลยบานนี้ผมบ่แขวนผมระลึกถึงพระคุณของท่านเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ยงคงกระพันก็ได้นะครับ ยิ่งบ่เข้าฟันบ่ออกก็ได้ถ้าเราระลึกถึงจริงศรัทธาจริงศรัทธามั่นคงจริงๆนะครับ ศรัทธาของเฮามั่นคงต่อพระรัตนตรัยอีหลี มั่นคงอีหลีระลึกถึงอีหลี โดยบ่หวั่นไหวเนี่ยครับ มันก็มีสิทธิ์ที่เป็นไปได้คือกันนะครับ อืม ฉะนั้นผมว่าสังคมไทยนี่ตื่นได้แล้วครับ ตลอดทั้ง พระสงฆ์นะครับโยมเขาตื่นแล้วนะครับพระสงฆ์ตื่นแล้วไปครับบางรูปบางองค์ยังเอาอันนั้นไปกิ้ม ลูกกอกอยู่ครับไปเจิมไปนั่นลูกกอกให้เขาอยู่เอาเอาไปนี่พันว่า ลูกกอก หรือว่าไป สักยันต์เฮ็ดแตะนั่นแตะเน้นสาลิกาให้เขาอยู่นะครับ ไปเจิมหน้าเจิมนั่นเจิมนี่นะครับ บางคนก็เจิมฮอด อันแนวบ่เป็นตะเจิมสิก็มีนะครับ อืมบ่สมควรครับแนวนี่ผมว่าให้เอาธรรมะเนี่ย มาเผยแพร่ดีกว่า ผู้เจ้าเนี่ย สอนอยู่เรื่องเดียวครับ มีคนไปถามผู้เจ้าว่าผู้เจ้าสอนนี่หยัง ผู้เจ้าบอกว่าเราสอนแต่เรื่องทุกข์และความดับทุกข์ สอนแต่เรื่องให้รู้จักทุกข์คำว่าทุกข์คือหยังครับทุกข์คือเกิดแก่เจ็บตายนะครับทุกข์คือความพลัดพรากจากของหักของหวงนะครับ อันนี้คือความทุกข์ และความดับทุกข์เราจะดับมันด้วยยังไงดับด้วยทานศีลภาวนาดับด้วยศีลสมาธิปัญญา นะครับ นี่คือวิธีดับทุกข์ดับด้วยอะไรมรรคมีองค์แปดนะครับสรุปแล้ว มรรคมีองค์แปดย่อลงก็คือ ทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญา ทานศีลภาวนาเป็นของโยมครับ ขันเป็นของพระกับศีลสมาธิปัญญา ย่อจากแปดเหลือสามนี่แหละครับ ย่อจากแปดลงเหลือสามนี่แหละ อันนี้คือทางดับทุกข์ครับ เพิ่นบ่ได้ให้ไป เอาขันเป็นทุกข์มาไปให้หลวงพ่อไปสะเดาะเคราะห์ให้ สะเดาะมันก็บ่หายแล้วเพราะว่าทุกข์มันอยู่ที่ใจนี่ครับ เฮาก็เพิ่นรดน้ำให้ก็คิดเอาเองว่าโอ้เบิดเคราะห์เบิดโศกแล้วเฮาคิดเอาเองครับ <laughs> คิดเอาเองว่ามันเบิดทุกข์เบิดโศกแล้วเพราะว่าเพิ่นทำพิธีให้แล้วเพิ่นว่า จริงๆเรื่องกรรมเรื่องเวรบ่มีผู้ใดยกให้ผู้ใดได้นะครับ กรรมเป็นของเฉพาะของไผของมันครับอืมกรรมเป็นของเป็นของเฉพาะโตของไผของมันครับกรรมผมกับของผมของท่านกับของท่านนะครับบ่มีบ่มีผู้ใดสามารถเอาออกให้กันได้ครับ บ่มีผู้ใดสามารถเอาออกให้กันได้กรรมของพระพุทธเจ้าก็เป็นของพระพุทธเจ้า กรรมของพระอรหันต์ก็ของพระอรหันต์ของไผของมันครับ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังยังบ่สามารถสิเอากรรมออกจากตัวผมได้นะครับ หรือพระอรหันต์องค์ใดก็เอากรรมออกจากตัวผมบ่ได้นะครับเพราะว่ากรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการกระทำทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจของไผของมันนะครับ ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดได้ครับกรรมเนี่ยมีกรรมดีกรรมชั่วผมเฮ็ดดีผมก็ได้ดี ผมเฮ็ดชั่วผมก็ได้ชั่วนะครับเพราะแม้ผมเฮ็ดชั่วแล้วผมบ่อยากรับความชั่วมาเอาออกให้ผมแหน่ บอกให้เพิ่นมาสะเดาะเคราะห์ออกให้ผมแหน่เนี่ยผมเฮ็ดชั่วมาผมเฮ็ดบาปมา ผมทำบาปทำกรรมมาเอาออกให้ผมแหน่ครับ ให้เขาเจ้ามาสะเดาะให้แล้วเพิ่นสะเดาะออกกรรมตัวนั้นสิไปตกอยู่เสละบาดนี่ มันบ่มีเจ้าของครับกรรมมันต้องมีเจ้าของนะครับมันเกิดขึ้นจากผู้ผู้ทำนะครับเฮาเฮ็ดกรรมใดเฮาก็ต้องได้รับกรรมนั้นครับบ่มีผู้ใดออกให้กันได้นะครับว่ามันยังเงียเข้าตานะครับ เอ่อถ้าผงมันเข้าตาออกให้กันได้อยู่แต่ว่ากรรมถ้าเฮาเฮ็ดลงไปแล้วไม่มีใครสามารถออกให้กันได้นะครับ เราทำเรารับนะครับถ้าบ่อยากรับก็คืออย่าเฮ็ดมีแค่นั้นครับ แต่มาผมฝากนะครับให้สังคมเนี่ยตื่นรู้ นะครับ แล้วก็เชียร์อาจารย์เบียร์เชียร์อาจารย์แพรรี่พายครับผมเป็น เอฟ ซี ของท่านครับ อ่าบอกไปเลยครับทำมานี่ผมว่าท่านบ่ต้องบวชก็ได้ดอกอาจารย์เบียร์นะ บ่ต้องบวชก็ได้ดอกเพราะว่าท่านอยู่ตรงนี้แล้วท่านทำประโยชน์ให้สังคมได้ ถ้าเกิดท่านไปบวชนะครับ ท่านจะอยู่ในกรอบของธรรมวินัยอยู่กับอยู่ใต้บังคับบัญชาของครูบาอาจารย์ใช่ไหมซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อยู่ภายใต้โอวาทของครูบาอาจารย์ท่านต้องถือนิสัยกับครูบาอาจารย์เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์การที่ท่านไปบวชปุ๊บแล้วท่านอยากจะมาแสดงธรรมเลยไม่ได้นะครับ อยู่กับครูบาอาจารย์ถ้าท่านไม่อนุญาตให้ท่านแสดงธรรมท่านจะไม่สามารถแสดงธรรมได้ จนกว่าท่านจะเห็นว่าสมควรแล้วนะครูบาอาจารย์เห็นว่าเอาสมควรให้ท่านพูดท่านถึงมีสิทธิ์พูดนะครับ ท่านอยู่กับครูบาอาจารย์ไม่ใช่ว่าอยากจะเทศอยากจะพูดท่านก็เทศก็พูดนะครับไม่ได้ครับมันเป็นอาบัติ อยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยจะต้องให้ครูบาอาจารย์เป็นผู้แสดงธรรม และให้ครูบาอาจารย์เป็นผู้อนุญาตเท่านั้นท่านถึงจะพูดจะแสดงได้ ซึ่งท่านต้องถือนิสัยกับครูบาอาจารย์ห้าพรรษา พระนวกะคือพระใหม่นะครับต้องถือเรียนรู้จากครูบาอาจารย์เนี่ยศึกษาธรรมศึกษาวินัยกับครูบาอาจารย์ห้าพรรษา นี่หนึ่งถึงห้านี่เรียกว่านวกะคือพระใหม่นะครับ ถ้าห้าถึงสิบเนี่ย ห้าขึ้นไปถึงเก้านะครับเป็นพระมัชฌิมะถ้าสิบพรรษาขึ้นไปเนี่ยเป็นพระเถระ นะครับ ดังนั้นถ้าท่านไปอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านต้องอยู่ในกรอบของธรรมวินัย อยู่ในกรอบของธรรมวินัยถ้าเกิดว่ามี เอฟ ซี ท่านไปหาที่วัดถ้าท่านบวชนะ ท่านจะแสดงธรรมเลยไม่ได้นะครับครูบาอาจารย์อยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นท่านจะแสดงขึ้นมาเลยไม่ได้ ฉะนั้นผมว่าในระหว่างที่ท่านไปบวชเนี่ย คนที่เขารอฟังธรรมะคำสอนอันบริสุทธิ์อยู่เขาก็จะไม่ได้ฟังเขาจะขาดประโยชน์ตรงนี้ แต่ถ้าท่านอยู่เป็นฆราวาสนะครับ อยู่เป็นฆราวาสเนี่ยท่านทำประโยชน์ให้ศาสนาได้ ผมว่าตรงนี้จะดีกว่า นะครับแต่ถ้าท่านไปบวชเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่ใช่บวชไม่ดีนะดี แต่ท่านจะขาดช่วงในการ ให้ธรรมะแก่ฆราวาสนะครับ ฆราวาสจะไปขอฟังเทศน์ฟังธรรมท่านโดยตรงเนี่ยโดยที่มีครูอาจารย์อยู่ไม่ได้ครับ ท่านต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบของธรรมวินัย นะครับกฎระเบียบของธรรมวินัยท่านกล่าวไว้อย่างนั้นหน้าที่แสดงธรรมเป็นของครูบาอาจารย์เป็นของพระเถระ ท่านจะ อยากจะพูดก็พูดเลยไม่ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเสียประโยชน์กับแก่ พุทธบริษัทหรือว่าญาติโยมที่เขาอยากจะฟังธรรมฟังเทศน์ที่ท่าน เรียนรู้มาศึกษามานะครับอันนี้มันกสิให้ไทย เสียประโยชน์แต่ถ้าอาจารย์เบียร์คิดว่า เอาละเราจะบวชเพื่อศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ภายใต้กรอบธรรมวินัยและปฏิบัติตามขอบธรรมวินัยครูบาอาจารย์ไม่เทศเราก็ไม่เทศ เราจะปฏิบัติตาม คำสอนของครูบาอาจารย์นะครับ จนกว่าจะสมควรที่ครูบาอาจารย์อนุญาต อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีและก็ดีเยี่ยมมากถ้าท่านทนได้นะ ถ้าท่านทนได้ทนต่อคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ได้แล้วก็อดที่จะเทศได้เนี่ย จนกว่าครูบาอาจารย์จะแนะนำ จะเห็นว่าสมควรที่ท่านจะเทศได้ค่อยเทศเนี่ย หลังจากนั้นมาท่านจะเป็นกำลังของพระศาสนาในฝ่ายพระสงฆ์นี่อย่างดีเยี่ยมนะครับ แต่ผมห่วงตรงที่ว่าเมื่อท่านบวชเข้าไปแล้วเนี่ยครับบวชเข้าไปแล้ว ในขณะที่ เอฟ ซี ท่านเยอะๆเนี่ยเขาก็โห่ไปที่วัดท่านโดยที่ครูบาอาจารย์ก็ยังอยู่นะครับ ครูบาอาจารย์ก็ยังจะอยู่ท่านจะไม่สามารถเทศอะไรได้สะดวกนะครับ ท่านจะพูดอะไรไม่ได้สะดวก จะพูดจะเทศไม่ได้สะดวกนะครับ จะจับไมค์มาเทศเลยไม่ได้นะครับถ้าครูบาอาจารย์ยังอยู่ในที่นั้น ต้องครูบาอาจารย์เป็นผู้อนุญาตเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ให้เลือกดูนะครับว่าถ้าบวชและปฏิบัติตามกรอบธรรมวินัยได้จนกว่าครูบาอาจารย์จะเห็นสมควรให้เทศท่านเทศได้อันนี้จะ เยี่ยมเลยครับดีเยี่ยม กับประโยชน์ที่จะได้ในปัจจุบันเร็วๆนี้ก็คือท่านเป็นฆราวาสเนี่ยท่านสามารถเผยแผ่ธรรมะได้อย่างทั่วถึงอันนี้จะดี ดีในระดับหนึ่งครับเพื่อนๆดีในระดับหนึ่ง ผมคิดว่าท่านจะทำประโยชน์ให้ศาสนาได้อีกยาวนานอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ